คุณผู้ชมคะ เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้จัดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2563 ขึ้น ณ ห้องประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ค่ะ ซึ่งรายการของเราก็ไม่พลาดที่จะนำภาพบรรยากาศและผลการตัดสินมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ข้าพเจ้า นายนครินทร์ โคตรศรี จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดียิ่งชีวิต จะพัฒนาตนเองทุกด้าน ให้เต็มความสามารถ และดำรงชีวิตอย่างมีคุณธรรม พร้อมที่จะร่วมมือกัน พัฒนาสังคมไทย ให้เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง และมั่นคง สืบไปชั่วกาลนาน เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น
เสียงกึกก้องของคำสัตย์ปฏิญาณและมาร์ชเยาวชนชาติไทย ที่ดังไปทั่วศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทรา เปรียบเสมือนการให้คำมั่นสัญญาของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกให้เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศ และเกียรติบัตรเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช 2563 จำนวน 11 สาขา รวมทั้งสิ้น 101 ราย ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มให้แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆครับที่ได้รับรางวัล ดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจในการตอกย้ำในการที่จะทำความดีในทุกๆวันครับ เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว เพื่อประเทศชาติและสังคมสืบไปครับ
ความภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือเป็นรางวัลที่ได้แค่ไม่กี่คนในประเทศนี้ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าอยู่หัวครับ
รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าเราทำงานด้านเด็กและเยาวชนเนี่ยมาหลายปีนะครับ ผ่านกลไกสภาเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งอยากให้เด็กและเยาวชนทุกคนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กและเยาวชนร่วมกันนะครับ เพราะว่าถ้าความคิดทุกอย่างนะครับเกิดจากตัวเราและก็สร้างสรรค์ให้กับสังคมนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ในรูปแบบของ การรวมกลุ่มกันหรือว่าในรูปแบบของการปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ครับ
โรงเรียนอำนวยวิทย์นั้นเราได้จัดในเรื่องของการแสดงโขนนะคะมาตั้งแต่ปี 2559 ก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะองค์กรหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ถ้าท่านมีโอกาสฉันอยากให้ท่านได้ทำอะไรเพื่อส่วนรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชน เพราะวันหนึ่งเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เขาจะเป็นพลังที่สำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ
คือต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่กว่าที่จะได้รางวัลนี้มานะคะ นั่นคือการใช้การพูดผนวกเข้ากับการทำความดีค่ะ เราเป็นกระบอกเสียงของการทำความดี เป็นกระบอกเสียงของจิตอาสา แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะ ผู้จัดแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนให้หนูได้รางวัลนี้นะคะ
หนูคิดว่าถ้าทุกคนพยายามแล้วก็ไม่ยอมแพ้ก็จะสามารถมายืน หรือว่าได้รับรางวัลแบบนี้ได้ค่ะ
ความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตอาสา และการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่นำมาสู่การได้รับคัดเลือกในฐานะบุคคลและองค์กรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน แต่นอกจากตัวบุคคลและองค์กรแล้วนั้น กรมกิจการเด็กและเยาวชน ก็ถือเป็นหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของรางวัลแห่งเกียรติยศในวันนี้
ในฐานะของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ซึ่งทำงานด้านเด็กและเยาวชน ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะที่ยังเป็นเด็กและเยาวชนนะคะ ต้องบอกว่าน้องๆเด็กเยาวชนคือความหวังนะคะของประเทศ เพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นน้องๆเหล่านี้ได้มีการพัฒนาตัวเองนะคะที่จะเรียนรู้อยู่เสมอนะคะแล้วก็พยายามที่จะไม่เป็นทาสของสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อที่ไม่สร้างสรรค์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากน้องๆว่าสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราในการดำรงชีวิตก็อยากจะให้หลีกเลี่ยง สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์และเป็นผลต่อสังคมต่อประเทศก็อยากให้น้องๆได้ร่วมกันพัฒนา เพราะเรามุ่งหวังว่าเด็กและเยาวชนนะคะคืออนาคตของประเทศชาติต่อไปค่ะ